ยี่สิบ ตัวละคร Roblox สุดเจ๋งที่คุณต้องลอง วันนี้เราได้รวบรวม ยี่สิบ ตัวละคร Roblox สุดเจ๋ง มีทั้งแบบที่ต้องใช้ Robux ซื้อและที่สำคัญมีตัวฟรีให้ลองด้วย ทุกตัวที่เราพูดถึงหาได้จาก Avatar Shop ของ Roblox เลยแค่กดซื้อและนำไปปรับแต่งอวตารของเราก็พร้อมลุยเลย ก่อนจะไปดูตัวละครเจ๋งๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ มาเริ่มกันตัวแรกกันน้องแมวส้มสุด cool ที่ดูเหมือนจะพร้อมกลับไปทำงานออฟฟิศหลังจาก work from home มานาน น้องเป็นแมวธรรมดาธรรมดาที่ทำงานตั้งโต๊ะเกลียดวันจันทร์ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันช่างเหมือนน้องแมวตัวนี้ก็จัดเลยครับ ถ้ามาเวลมีด็อกเตอร์สเตรนจ์ผู้คุมมิติเวลาของโลก Roblox ก็มีนักเวทสีน้ำเงินที่ชื่อโคตรเรียกยากพ่อมดคุมห้วงอวกาศและเวลา ดีไซน์เหมือนหลุดมาจากเกมแฟนตาซีทั้งรองเท้าบูทสีทองชุดคลุมยาวผ้าพันคอและหมวกประดับอัญมณี ดูลึกลับน่าค้นหามากๆ ใครชอบแนวแฟนตาซีต้องมี ปกติได้ตัวละครตัวเดียวก็คุ้มแล้วแต่นี่ได้ถึงสองในราคาเดียวพบกับสองพี่น้องโนมจากคณะละครสัตว์ พวกเขาคือแชมเปี้ยนการต่อตัวโนม อีกคนหนึ่งเป็นหัว อีกคนหนึ่งเป็นใจ แม่เป็นตัวละครที่ดูแล้วคนอื่นต้องหันมองแน่นอน เจสเตอร์ได้แรงบันดาลใจจากตัวละครอย่างฮาร์เลควินจาก ดี ซี มาพร้อมความป่วนและซุกซนไม่แพ้กัน ชนะการประกวด Artro Design Contest ปี สองพันสิบแปด ด้วยชุดสีสันสะดุดตา ในเมื่อมีตัวละครส่วนใหญ่เป็นมนุษย์การเป็นสัตว์เป็นวิธีที่ทำให้เราโดดเด่น พบกับเมดิกลิลลี่น้องแมวแพทย์อวกาศ ทำไมหน้าเหมือนหมาวะ หมาชัดๆ ตัวละครสุดเจ๋งจิ้งจอกเก้าหาง ผู้ชนะจาก Artro Design Contest ปี สองพันสิบแปด เขาสามารถแปลงร่างเป็นชายหรือหญิง วัยหนุ่มสาวหรือสูงวัยได้ เพียงแค่สวมหน้ากากจิ้งจอกและปลดล็อกพลัง แม้จะมีตัวละครนับพันแต่ตัวละครแนวซูเปอร์ฮีโร่ใน Roblox ก็ยังน้อย บัสเบอร์เนอร์คือหนึ่งในนั้น เธอคือตัวละครที่ทรงพลังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้า หนึ่งหมื่น โวลต์ได้จากการชกครั้งเดียว เช่นเดียวกับเกมอื่นๆ skin สาวน้อยเวทมนต์น่ารัก เอลิซาเฟียมีคาถาเวทมนต์ที่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่อ เธอคือเทพธิดาแห่งดวงอาทิตย์ของโลก Roblox ปีกอันสง่างามและชุดเจ้าหญิงสีขาว ประดับด้วยสีทองและสีม่วงพร้อมปีกนางฟ้าและมงกุฎเพิ่มความสวยงามโดยรวม และตัวละครที่โคตรแพงแพงที่สุดใน list นี้ ฮาเลส HEART-MAN มาพร้อมกับหัวฟักทองในมือแม้จะไม่มีม้าคู่ใจ เป็นตำนานธีมฮาโลวีน ใครจะไปซื้อวะ พามคินริปเปอร์มาแทนที่โซริปเปอร์ รูปลักษณะที่น่ากลัวของเขาเป็นข้อพิสูจน์ได้ดี แวบแรกอาจจะดูเหมือนหุ่นไล่กาสนิมสนิม แต่พอเข้าไปใกล้ๆก็เป็นสนิมนั่นแหละ นี่คือชาวนาสุดสยองที่มีฟักทองเป็นกะโหลก มีเชือกมัดรอบตัวเหมือนจะไม่ให้ร่างแตกกระจาย เสื้อผ้าก็ดูเหมือนเย็บประติดประต่อกันไปหมด และมีดวงตาเรืองแสงได้ อุซาว โครบอกที่แกร่งที่สุด เขาคือเจ้าแห่งเดสปีเกอร์ทั้ง สิบสอง ตน ได้รับการยกย่องว่าเป็น All Father แห่งโครบอก โครบอกเดสปีเกอร์ เผ่าของเขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นเผ่าที่ดีที่สุดใน Roblox และเดสปีเกอร์ก็แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา สิบสอง เผ่าโครบอก ตัวละครสุดเจ๋งใน Roblox นี้คือลินาดเอ็กซ์แรปเปอร์ชื่อดังในเวอร์ชันบล็อก ชุดแดงอันเป็นเอกลักษณ์ที่ใช้โปรโมทเพลง Old Town Road พร้อมรอยยิ้มที่เป็น iconic เห็นแล้วจำได้ทันที Elemental Crystal Golem ตัวละครสุดเท่ที่คุณจะได้แปลงร่างเป็นโกเลมจากหินลอยได้ เชื่อมต่อกันด้วยคริสตัลสีทองไม่ว่าอยากจะสวมบทบาทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ยุคกลางหรือจอมเวทสุดโหด ดีไซน์ของเขาเข้ากันได้กับหลายบทบาทร่างกายทำจากหินมีคริสตัลออกมาจากหลังและหัว จังบอทอีกหนึ่งตัวละครฟรีที่ดูไม่เหมือนฟรีเลย อาจจะเป็นของเล่นของคุณที่ลืมไว้ในห้องนอนและแม่เอาไปทิ้ง แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วแม้จะมาจากกองขยะในสวนหลังบ้าน แล้วออกสำรวจโลกในฐานะหุ่นยนต์ Knight of Red Chief Paladin อัศวินชุดสีทองชุดสุดพิเศษนี้ฟรี เมื่อสวมใส่คุณจะได้ตัวละครนักรบที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของโครบอก ตัวละครที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่แพงเท่าฟักทองหรอก Rogue Space Assassin เกม Roblox ส่วนใหญ่เน้นการต่อสู้แบบ พี วี พี ซึ่งทักษะและการต่อสู้รูปลักษณ์ของคุณสามารถช่วยให้คุณเหนือกว่าศัตรูได้ แม้จะช่วยเรื่องทักษะไม่ได้ แต่ skin สวยของ Rogue Assassin สุดเท่ตัวนี้จะช่วยอัปเกรดคุณแน่นอน Roblox Zombie ถ้าคุณกำลังเล่น Roblox แนวสยองขวัญกับเพื่อนๆ ความกลัวเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ แต่คุณสามารถเพิ่มความสนุกไปอีกขั้นด้วยการทำให้เพื่อนๆกลัวสุดขีดด้วยอวตาร Roblox Zombie สุดสยอง Noob Attack Make Mobility ตัวละคร Roblox สุดเจ๋ง costume ประกอบไปด้วยหุ่นยนต์น่ารักที่มีหน้าอกเปิดออก แต่แทนที่จะเป็นเครื่องยนต์หน้าอกนั้นกลับเคลื่อนไหวด้วยผู้เล่น noob แก๊งโอไฟกลุ่มเฟรนช์ฟรายแต่ไม่ใช่ทุกชิ้นที่จะมีความสุขนะ แก๊งโอไฟคืออวตารที่คุณต้องการแถมตัวละครนี้ยังเป็นผู้ชนะการประกวดอวตารครั้งที่ สาม ของ Roblox ด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ยี่สิบ ตัวละคร Roblox สุดเจ๋งที่นำมาฝากในวันนี้ มีตัวละครตัวไหนที่คุณมีอยู่แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อีก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ